สวัสดีครับทุกคนครับ กลับมาพบกับ vlog เรื่องรถกับพี่อาร์ตนะฮะ วันนี้นี่เราอยู่ใน Mercedes-Benz นะครับ E-Class W สองหนึ่งสอง นะฮะ ไม่รู้ว่าคลิปไหนออกก่อนกัน แต่ว่าคลิปนี้นั้นเราจะพาไปเที่ยวอู่ TMS Benz Service ที่ผมใช้บริการประจำนะครับ อยู่หลังวัดโสม แต่ตั้งแต่ปีใหม่มาเนี่ย อู่เขาย้ายและย้ายไปที่ทำการใหม่ ไม่ไกลจากเดิมนะครับ จากวัดโสมเนี่ยเราออกมาแล้วเราข้ามปิ่นเกล้าไป เป็นอู่ที่ใหญ่โตมากขึ้นนะฮะ ผมก็ไม่เคยไป เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวอู่ใหม่กันว่าอู่ใหม่นั้นมันจะ full function ขนาดไหนแล้วครับแล้วก็ถือโอกาสให้ช่างเนี่ยเขาช่วยดูตัวห้องเครื่องยนต์ด้วยว่ามีจุดรั่วซึมต้องดูแลหรือเปล่า แล้วก็ให้เขาช่วยเสียบคอมไล่ระบบอีกครั้งหนึ่งฮะ ส่วนอู่จะอยู่ยังไงเดี๋ยวเปิด Google Map ไปนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยเรา search Google Map นะครับว่า TMS Benz Service ใหม่ เราก็จะเจอนะครับ แต่ยังไงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับ Google Map เอาไว้ให้ที่ description ของวิดีโอนี้นะฮะ เพื่อนๆที่สนใจจะตามไปซ่อม หรือว่าหาอู่ไม่เจอนั้นก็กดดูด้านล่างได้ ไป มาแล้วครับผม จริงๆแล้วก็จากจากตรง หลังวัดโสมเนี่ยขับมาไม่ไกลนะฮะข้ามปิ่นเกล้ามาแล้วก็ลงปิ่นเกล้าเนี่ยพอมันจะขึ้นสะพานที่มันจะไปตลิ่งชันเนี่ยเราไม่ไปเราก็ ออกซ้ายมานะครับแล้วค่อยมาข้ามสะพานไอ้สะพานเล็กๆที่ข้ามตรงจรัญ แล้วก็ผ่านเซ็นทรัลผ่านอะไรมาเนี่ยถึงโรงพยาบาลเจ้าพระยาหาง่ายมากๆครับอยู่ซอยเดียวกับโรงพยาบาลเจ้าพระยาเลี้ยวเข้ามาอยู่ขวามือนิดเดียวเอง อันนี้เนี่ย นี่โอ้ยสวยงาม เมื่อก่อนเนี่ยถ้าจำไม่ผิดจะเป็นศูนย์เชฟโรเลตเก่าที่ปิดบริการไปแล้วก็ทาง ที เอ็ม เอส ก็เลยย้ายมาตั้งที่นี่แทนนะครับเพื่อนๆดูดิใหญ่สวยงามโอ้พื้นเพลิน สะอาดสะอาดนะครับเรียกว่าปัจจุบันนั้น TMS Benz Service เป็น ผมให้เป็นว่าเป็นอู่เบนซ์แบบมาตรฐานได้เลยครับ เครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยช่างเราไม่เคยห่วงแล้วว่าช่างที่นี่เขาคุณภาพดีนะครับราคาเนี่ยใครๆก็รู้อยู่ที่เรา มาทำกันหลายๆคันนะครับราคาดีแต่งวดนี้โอ้โหหน้าตาดูดีด้วย เป็นไงอูใหม่ <laughs> เป็นไงสนุกไหมดีไหม รถแม่งยังรถเหมือนเดิม ตอนนี้คิวถึงไหนแล้วไม่รู้ ต้องถามออฟฟิศ
เยอะครับ
เยอะเลยใช่ไหม
เยอะครับ
แต่ไม่ต้องถอยรถใช่ไหม
ครับเปิด
อาชีพเก่า
เปิดเปิดเปิดวันที่สี่วันแรกก็วุ่นแล้วครับ
อาอาชีพเก่าเนี่ยถอยรถทั้งวันอ่ะถอยเข้าถอยออกใครที่ไปวัดโสจำได้เนี่ยตัวถอยรถเลยชีวิตเปลี่ยน ดีขึ้นเยอะโอเค อู่เก่าเนี่ยที่มีฮอยอยู่แค่สองตัวนะครับพอย้ายที่ใหม่เนี่ยมีอยู่ สี่ตัวด้วยกันแล้วก็มีช่องจอดสำหรับ service ที่ไม่ต้องการใช้ฮอยเนี่ยโหกี่ช่องวะเนี่ย มีอยู่ อะไรนะเดี๋ยวนะคนรีวิวก็งงมีสิบเอ็ดช่องมีห้อยสี่ช่องก็จะมี ช่องที่จอด service แบบไม่ต้องขึ้นห้อยอยู่ประมาณ เจ็ด เจ็ดช่องเออเจ็ดช่องเจ็ดช่อง เรียบร้อยสวยงามนะครับพื้นนี่โหมีเบอร์ให้เสร็จเลยนี่ ที่นี่นะครับที่ใหม่เนี่ยจะมีชั้นสองนะชั้นสองจะเป็นห้องรับรองลูกค้านะครับนี่ ที่เก่าเนี่ยเราต้องนั่งม้าหินนะแล้วก็เปิดพัดลมมาถ้าใครเคยไปจำได้ที่ใหม่นี่โอ้โห ทันสมัยอลังการมีห้องรับรองนะครับไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting?
เดินเล่นรอบอู่เสร็จแล้วก็ถึงเวลาที่จะเอา ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง ของเรานะครับมาตรวจเช็คในวันนี้ ซึ่งผมบอกให้ช่างนั้นตรวจเช็คทั้งคันครับว่ามีอะไรที่ผมจะต้องซ่อมบ้าง ก็ไล่มาตั้งแต่ตัวช่วงล่างนะครับไล่เช็คทั้งหมดอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งจริงๆตอนที่ทำคลิป รีวิวขายของให้คุณโอมนั้นนะเราเอาไปเช็คที่ Stop Shop แล้วรอบหนึ่ง อันนี้เช็คซ้ำนะครับตรวจสอบแล้วเนี่ยทุกอย่างอยู่ในสภาพปกตินะครับซึ่งช่างจะร้องโอ้โหมากๆเพราะว่าเจ้าของเก่านั้นซ่อมมาถึงมากๆจากที่สอบถามมาเนี่ยคือเจ้าของเก่านั้นเข้าศูนย์ซ่อมตลอดนะครับไม่ได้เข้าอู่นอกดังนั้นอะไหล่ทุกชิ้นที่เห็นนั้นจะเป็นอะไหล่แท้เบนซ์ จากช่วงล่างแล้วช่างก็เช็คตรวจสอบเครื่องยนต์นะครับหารอยรงรอยรั่วต่างๆการทำงานนะครับการเดินของเครื่องยนต์นั้นเถียงทำงานปกติหรือไม่เบื้องต้นเท่าที่ตาเห็นนั้นเครื่องยนต์ทำงานปกติไม่มีรั่วไม่มีซึมไม่มีอะไรแตกร้าวทั้งสิ้น
Been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.
หลังจากนั้นก็รบกวนให้ช่างเขาเสียบคอมพิวเตอร์เพื่อไล่หา fault ในระบบนะครับหา error ในระบบต่างๆช่างสองคนก็น่าเครียดเลยผมก็เสียววูบเลยฮะเดินมาถามช่างเฮ้ยพี่เป็นไงเหรอ ช่างอาหารมาแบบน่าเครียดอะ รถเป็นไรอะ ผมก็เออไม่เป็นไรครับอ๋อถึงว่าหาอะไรไม่เจอปะโธ่แล้วแกก็เดินหนีไปเลยเว้ย ผมเลยรู้เลยที่แกน่าเครียดอ่ะเครียดเพราะว่านึกว่ารถเสียแล้วแกหาไม่เจอสรุปเปล่าครับรถ สภาพปกติดีทุกชิ้นเลย คันนี้ มาถึงเนี่ยช่างทุกคนร้องโอ้ยหมดเลยอ่ะ โอ้ยไม่มีอะไรให้ทำโอ้ยสวยมากโอ้ยช่วงล่างแน่นมากนะครับก็คือ เป็นอะไรที่เจ้าของเก่านั้นดูแลมาดีมากๆนะฮะ ก็วันนี้นะครับเบาๆกับการพามาเที่ยว TMS Benz Service สาขาใหม่คือที่ปิ่นเกล้านะครับถือโอกาสเอา เรียกว่าอะไรดียังไม่ได้ตั้งชื่อเลยครับ ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง ที่เราแต่งเต็มลำที่เราเอามาตรวจเช็คทั้งหมดนะครับก็เรียกว่าวันนี้โชคดีมากนะครับบาทหนึ่งก็ไม่เสียเพราะว่าเจ้าของเก่านั้นดูแลดีมากๆคือเช็คประวัติแล้วเนี่ยเดือนสามปีที่แล้วเนี่ยถ่ายน้ำมันเกียร์ที่ศูนย์เบนซ์สวนหลวงเดือนสิบเอ็ดเนี่ยถ่ายน้ำมันเครื่องที่ศูนย์เบนซ์สวนหลวงนะครับช่างยกดูช่วงล่างทั้งหมดเนี่ยบอกเฮ้ยพี่เจ้าของเก่าเนี่ยซ่อมถึงมากๆเพราะว่าอะไหล่ทุกชิ้นนั้นเป็นเบนซ์แท้ พระเจ้า ก็เบาๆครับวันนี้บาทหนึ่งไม่เสียนะครับแต่ถือโอกาสพาเพื่อนมาเที่ยวอู่นะฮะใครที่ขับ Mercedes-Benz แล้วรู้สึกว่ามาที่นี่สะดวกแล้วก็ต้องการบริการที่ดีนั้นผมบอกเลยว่า TMS Benz Service นะครับบริการดีเหมือนเคยครับแล้วที่สำคัญคือกว้างขวางกว่าเดิมแล้วก็สามารถรับลูกค้าได้มากกว่าเดิม สนใจเพื่อนๆก็ลองติดต่อดูนะครับเบอร์ที่ผมขึ้นไว้บนหน้าจอณตอนนี้นะครับ ส่วนนี้ผมพี่อาร์ตลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับจะเอา service อะไรมาเสนอ จะเอารถอะไรมาปั้นแล้ว เราจะทำไงกับเจ้าสองหนึ่งสองคันนี้กันต่อกด subscribe กดติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของผมครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีบาย
All I want, me and you, baby. Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want.